ธรรมะก่อนนอน เรื่อง คน 4 ประเภท สังคมหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานบริษัท ก็จะมีคนมากมายหลายรูปแบบ แต่โบราณได้แบ่งไว้ 4 ประเภทด้วยกัน คือ คนฉลาดและขยัน คนฉลาดแต่ขี้เกียจ คนโง่และขี้เกียจ และสุดท้ายคือ คนโง่แต่ขยัน มีลักษณะและความแตกต่างดังต่อไปนี้ คนประเภทที่ 1 คนฉลาดและขยัน คนประเภทนี้ ถ้าส่งเสริมให้ดีแล้วต่อไปภายภาคหน้า จะได้เป็นเจ้าคนนายคน เป็นหัวหน้าหน่วยงานที่มีประสิทธิภาพ จึงควรเลี้ยงไว้ และไม่ควรเลี้ยงไว้ห่างสายตา แต่อย่าให้ใกล้ชิดเกินไป เพราะอันตราย คนประเภทที่ 2 คนฉลาดแต่ขี้เกียจ คนประเภทนี้ควรให้ทำงานในเรื่องเกี่ยวกับการใช้หัวคิด หรือวางแผนจะเหมาะที่สุด เพราะเป็นคนเก่ง คิดไว แต่การปฏิบัติต้องมีคนช่วย คนประเภทที่ 3 คนโง่และขี้เกียจ คนประเภทนี้พอเอาไปเป็นแรงงานได้ แต่ต้องคอยจับตาดู คอยแนะนำให้ทำตาม หรือให้มีหน้าที่ปฏิบัติตามคำสั่งเท่านั้น ปล่อยให้ทำเองไม่ได้ คนประเภทที่ 4 คนโง่แต่ขยัน คนประเภทนี้มักจะสร้างความวุ่นวายให้กับสังคม อันตรายต่อสังคมและองค์กร ไม่ว่าจะให้อยู่ในตำแหน่งหน้าที่ใด ก็ก่อความวุ่นวาย เดือดร้อนได้ง่าย ในสังคมหรือองค์กรไหนก็ตาม ย่อมจะมีคน 4 ประเภทนี้อยู่ด้วยเสมอ การจะใช้งานคนในสังคมหรือองค์กรนั้นๆ ให้สอดคล้องกับลักษณะนิสัยหรือคุณภาพของคน จึงเป็นเรื่องสำคัญ ดังมีคำกล่าวว่า Put the right man on the right job เพราะการเลือกคนได้เหมาะกับงาน ก็จะมีแต่ความสำเร็จ ในทางตรงกันข้าม การเลือกใช้คนไม่ถูกกับงาน ก็จะมีแต่ความล้มเหลว และเป็นอันตรายทั้งแก่สังคม และองค์กรในวงกว้างเช่นกัน แล้วท่านล่ะ คิดว่าอยู่ในประเภทไหน